สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LazBEAUTY สวยครบช้อปล้นช้อย EP 2 ครับ บอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเขาเลือกกันมาเนี่ยว่าไม่ผิดเลยเพราะว่ากันเนี่ยเป็นแบบว่าสายขาช็อปอยู่แล้วเนี่ยเรื่องการช็อปเนี่ยกันบอกเลยว่ากันเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับยิ่งช็อปกับ LazBEAUTY นะครับยิ่งราคาดีแถมการันตีว่าได้ของแท้นะครับจากแบรนด์ดังๆนะครับอีกมากมายสวยครบช็อปล้นช้อยที่ LazBEAUTY นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับกันเนี่ยไม่ได้เก็บ trick ไว้คนเดียวนะครับเพราะกันเนี่ยอยากเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆแบบว่าทุกคนที่ได้ดูรายการนี้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยกันจะมาแชร์ให้น้องสาวกันก่อนเพราะว่ากันมีน้องสาวคนหนึ่งนะครับที่จริงๆแล้วเขาสวยอยู่แล้วแต่เขามีแบบว่าเรื่องที่แบบไม่ค่อยแบบมั่นใจบนใบหน้าสักเท่าไหร่กันก็เลยเชิญน้องสาวคนนี้มานะครับแล้วก็ Beauty Guru นะครับพี่นุ่นนบรักนะครับจะได้ทำให้น้องสาวกันนะครับสวยและมั่นใจในแบบของตัวเองนะครับขอเชิญนะครับพี่นุ่นแล้วก็ไซซีครับ วันนี้เรามาถามไซซีกันก่อนดีกว่าว่ามีตรงไหนที่แบบว่าเราไม่มั่นใจ
เนี่ยพี่นุ่นคือหนูว่าเป็นคนที่หน้ามันแบบมากๆมันจนแบบเวลาไปถ่ายละครถ่ายซีรีส์อย่างเงี้ยผู้กำกับต้องสั่งคัดแล้วก็ให้แบบพี่ช่างหน้ามาซับหน้าหนูอ่ะหนูจะมีปัญหาพวกรอยสิวด้วยหนูเลยแบบไม่ค่อยมั่นใจเลยอ่ะ
เข้าใจเลย อันนี้คือแบบเป็นปัญหาที่แบบ popular มากในสาวไทย เนื่องจากอากาศมลภาวะต่างๆ ทำให้แบบผิวมันกระตุ้นให้เกิดความมันมีเหงื่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราเลือกรองพื้นไม่ถูก หรือว่าลงรองพื้นไม่ถูกวิธีอย่างเงี้ย ผ่านไปครึ่งวันก็คือหน้าเยิ้มแน่นอน แต่ว่าไม่ต้องกลัว วันนี้เรามีวิธีจะมาแก้ไขให้ค่ะ
อุ้ย
และนี่นะครับคือเครื่องสำอางที่เราช็อปมาจาก LazBEAUTY
วันนี้คือเลือกมาให้น้องแล้วก็คือเป็น Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup SPF 10 Foundation ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือช่วยปกปิดรอยสิวได้ดีมาก แล้วก็คุมมันติดทนนานตลอดทั้งวัน ไม่หนักหน้าสบายผิวนะคะ มีสีให้เลือกเยอะมาก วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากให้มันบาง ไม่หนาหนักมากนะคะ เราก็เอาฟองน้ำชุบน้ำ แต่ว่าถ้าเราอยากให้แบบได้ผิวที่หนักเลยเหมือนใช้ airbrush แบบพ่นหน้าอะไรเงี้ย เราก็ใช้ฟองน้ำแห้งได้เลย
เฮ้ยหายเลย
ใช
อุ้ย่
คือผิวแบบกริบเลย แล้วคือแบบอยู่เนียนเรียบอย่างนี้ทั้งวันนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงแต่นี้แบบมันเซ็ตตัวเร็วมากเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้คือแตะปุ๊บแล้วแบบไม่ติดออกมาแล้วอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไซซีชอบไหม
ชอบ F
อ่ะถ้าชอบถ้าจะ
อันนี้ F
F นะครับบอกเลยทุกคนนะครับแนะนำให้สมัครสมาชิกเลยตอนนี้นะครับที่ LazBEAUTY นะครับเขาให้สมัครสมาชิกฟรีนะครับจะได้ช็อป Beauty Item นะครับราคาสุดพิเศษนะครับง่ายๆแค่เข้าแอป Lazada แบบนี้ครับนี่นะครับก็ปุ๊บเข้ามาในที่แอป Lazada ปุ๊บกดไปมันจะมีเขียนว่า LazBEAUTY อยู่ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บนี่แล้วก็จะเขียนว่า สมัครสมาชิกนะครับกรอกข้อมูลเสร็จนะครับก็ได้เป็นสมาชิกแล้วที่สำคัญนะครับสมาชิกใหม่ตอนนี้นะครับมีให้รับเงินคืน 50% นะครับแล้วก็มีคูปองเพิ่มอีก 15% ด้วยนะครับ
คุ้มสะบัด
แล้วมีพิเศษสุดๆนะครับทุกวันอังคารนะครับพบกับดิวพิเศษนะครับลดสูงสุด
จริง
90% และพิเศษนะครับสำหรับสมาชิก LazBEAUTY นะครับรับเงินคืนอีก 30% โอ้โหยิ่งกว่าคุ้มสุดคุ้ม
เราจะผักเลย
จริง
เมื่อกี้เราลงรองพื้นไปแล้วใช่ไหมอันนี้เราจะลงเบาๆบางๆพอนะคะแต่ว่ากริปเลยผิวจองแซมุน
ครับ
Master Class Powder Foundation นะคะคือตัวนี้จริงๆแล้วพี่นุ่นใช้อยู่ด้วยเป็นแป้งผสมรองพื้นแล้วเวลาที่เราใช้แปรงปัดนะคะเนี่ยเราจะใช้ Blush Set นะคะเป็น Jovina Professional Blush Set แปรงขนนุ่มนะคะจิกสีดีทนทานไม่บาดผิวคือตัวนี้เป็นสี Ivory สวยมากดูแพงที่สำคัญเนี่ยกระเป๋าเขาอะเปิดมาชุบ
เพิ่มตั้งได้เลยแล้วก็หยิบอย่างนี้ได้เลย
ปัง แต่งได้เลยเราจะใช้คู่กับจองแซมูน Master Class Powder Foundation ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ควบคุมมันแต่ว่าพอเวลาหน้ามันอะมันจะมีความแบบ glow glow ดูเป็นผิว
ดูแบบไม่เยิ้ม
เป็นสาวเก่า
ใช
อุ๊ย 안 녕하세요
่
เออ
ก็คือต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็นสีกันแล้วค่ะเพราะว่าสังเกตว่าหน้าของน้องไซซีตอนเนี้ยคือยังไม่ค่อยมีสีเท่าไหร่เราจะมาเติมสีสันให้ใบหน้าน้องกันช่วงนี้แบบชอบสีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อืม
ช่วงนี้เมคอัพที่ช่วงนี้อินก็คือสีชมพูพวกแบบชมพูแบบชมพูบาร์บี้อะช่วงนี้กำลังมามากหนูแบบอินมาก
ค่ะ
อื
ได้ค่ะเป็น
ม
3CE New Take Eyeshadow นะคะ จะบอกว่าแพ็กเกจเขาน่ารักมาก ที่สำคัญเนี่ยสีก็น่ารักด้วยใช้ง่าย
อ
อันเนี้ยืซีเห็นมันเพิ่งออกที่เกาหลีเลยปะ
ม
ใช
มี LazBeauty แล้วไม่ต้องบินไปเกาหลีแล้วป้าตอนเนี้ยเอา
่ แน่นอนอยู่แล้ว
คือเร็วมากนะ
ดีๆจริง
ไวมาก
มันเพิ่งเข้าเองอะ
ใช่ จะบอกว่าเขาเป็น palette ที่แบบมีครบทุกสี ไม่ได้มีแค่สีชมพูด้วย เราสามารถใช้ร่วมกันได้ง่าย
โอ้
คือมันก็จะช่วยรองพื้นตา
อุ๊ย น่ารักอะ
แล้วก็จะช่วยปรับโทนหน้าให้มันดูอมชมพูขึ้นนะคะสำหรับสีนี้
อุ๊ยก็น่ารักอยู่นะ
อืม เอออันนี้เริ่มแบบเห็นว่ามันมีแบบ
สวยแล้ว
นี่ชมพูนี้นะทุกคนอันนี้สวยมากแล้วประเด็นคือแบบว่าตอนเนี้ย
สวยแล้ว
มั่นใจกว่าตอนแรกมากๆรู้สึกว่าตาแบบมีสีหน้าแบบเริ่มคุมมันอะไรเงี้ยแม่เนี่ยแล้วเครื่องสำอางทุกอย่างที่เราใช้ในวันนี้นะคะหาได้จาก
อ่า
LazBEAUTY ก็คือ LazBEAUTY เนี่ยเป็น Beauty Destination ของผู้หญิงทุกคนจริงๆทุกคน
ใช
โอ้ใช่นี่ขนาดแบบว่าแค่แต่งตานะกันว่าถ้า
่
complete look นี่ต้องสวยกว่านี้แน่นอน
นิดนึงแล้วกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาเพิ่มความคมให้กับดวงตาแล้ว ด้วยตัวนี้เลย Lily by Red AM9 2 PM9 Survival Pen Liner กันน้ำด้วยแป๊ะตลอดวันแน่นอน
เออ
ไม่หนูจะบอกว่าหนูไปเกาหลีมาตัวเนี้ยคือติดอันดับ top 10 ของเกาหลี
ใช่ดังมากๆนะคะ
ใช
ตัวนี้เขาจะมี2สีก็คือสีดำกับสีน้ำตาล
่ เฮ้ยมันเลิศ
นี่
อ
อ่ะมันเลิศตรงที่ไม่ต้องบินไปืเกาหลีแล้วแม่
ม
Lazada LazBEAUTY ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยเวลากรีดไปนะคะ
เออ
เขาให้เส้นคมสวยม
อุ้
อ๋
าก แต่ว่า
ย
อ
สีก็คือแบบผู้ดีสุดๆ
เฮ้
ง่ายมาก
เกือบถึงหูเลยอ่ะ
พี่การอย่าแซวหุย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
หุยสวยนะดีๆเธอดูก่อนพี่การ
สวย เออ เรากรีดเก่งเหมือนกันนะพี่
ใช่ปะเอาแม่เดี๋ยวกรีดให้
ใช่
เนี่ยเซลเซซีมิตา
จะบอกว่างานตาสวยแล้วลำดับต่อไปเราก็จะมาเพิ่มมิติให้กับหน้าของเรานะคะด้วยการ
ครับ
contour เป็นขั้นตอนที่แบบไม่ควรขาดเลยนะสามารถทำให้เราหน้าพุ่งออกมาได้เลยวันนี้เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ I am a Trio Palette นะตัวนี้เนี่ยตลับเดียวให้ถึง3เฉดสีเลยซูเปอร์มัมเขาทำ blush ด้วยนะคะ
ยังไงดังแบบ
สีธรรมชาติมาก
ดังพุ่งมาก
ไฮ
จริงสีธรรมชาติมาก
เอาอันนี้ใช้เบอร์แรกก็เลยพูดเกาหลีได้อยู่แต่ถ้าใช้เบอร์นี้จะพูดฝรั่งแหละ
ฝรั่งละ
Hi guys, welcome back to Lazada LazBEAUTY สัตว์อัน
ต่อมาเราก็จะมา contour ใบหน้าวิธีการ
โอเค
contour ใบหน้านะคะถ้าสมมุติว่าใครที่แบบยัง contour ไม่เป็นเราก็จะใช้แปรงที่ contour เนี่ยแหละวัดกับปลายปากแบบนี้ไปจนถึงติ่งหูอย่างนี้นะคะแล้วมันจะอยู่เส้นเนี้ย
หุย วัดอุ้ยเทคนิคเยอะมากพี่นุ่น
หน้าดูเล็กขึ้นเลยอ่ะ สวยละ
นะ
ใน LazBEAUTY นะครับเขามีสินค้าให้เลือกเยอะมากเลยครับดู หลากหลายมากนี่ยังไม่หมดนะเนี้ยมีช้อยให้เลือกเยอะมาก
เฮ้ยมีทุกอย่างเลยอ่ะ
วันนี้เรามี challenge มาให้ทำชื่อเกมว่าเติมแก้มให้หนูหน่อยจะเป็นใบหน้าของผู้หญิงที่มีรูปหน้า3แบบหน้ารูปไข่หน้าวงกลมแล้วก็หน้าสี่เหลี่ยมให้น้องๆทั้งสองคน match ตัว blush ให้เข้ากับหน้าของแต่ละแบบ3 2 1 เริ่ม3 2 1 หมดเวลาค่ะ
อย่างนี้
เราจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะวิธีการปัด blush on อ่ะปัดแบบไหนก็ไม่ผิดนะคะถ้าเรามั่นใจแต่ว่าวันนี้จะมาสอน
อืม
trick เล็กๆน้อยๆเพื่อที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูแบบสมดุลมากขึ้น
อืม
จริงๆมันช่วยได้ทุกคนหลายคนอาจจะไม่ทราบน้องหน้าสามเหลี่ยมคนนี้นะคะการปัด blush on จะบอกว่าน้องไซซีถูกต้อง
อุ้ยจริงปะ
ใช่
ถ้าไซซีถูกกันก็ผิดอันนี้เพราะกันยาวกว่าไซซี
ถ้าปัดทรงเนี้ยน่าจะยิ่งดูแหลม
ยาวขึ้นเนี้ยครับ
ใช่วิธีที่ถูกต้องก็คือทาเป็นวงกลมมันจะช่วยลดคางได้ถ้า
ปัดจมูก
อ๋อ
สมมุติว่าเราทาเป็น กลมๆแบบนี้นะคะส่วนอันที่สองเนี่ยคือถูกแล้วนะเราปัดเป็นเฉดใหญ่แต่ว่าเราปัดเฉียงแบบนี้
นี่แม่ อ๋อเป็นแนว
ใช่แนวเดียวกับ shading เพื่อที่จะทำให้หน้าของเรายิ่งดู
ต้องวัดไหม
กันถูก
โฉบเฉี่ยวส่วนอันสุดท้ายเนี่ยหน้ายาวใช่ไหมเราก็จะปัดอันเล็กๆเพื่อที่ทำให้หน้าของเราดูแบบสั้นลง
แล้วกันนะครับกันกับไซซีรูปหน้าแบบไหนครับถ้าอยู่ในสามนี้
น้องกันอาจจะเป็นคนที่แบบหน้ามีโหนกแก้มแต่ว่าแบบคางไม่สั้นมาก
อืม
ก็คือวิธีการปัดก็จะแบบปัดสามารถปัดฟุ้งๆตรงแบบกลางหน้าได้มันก็จะเพิ่มความแบบจูบุให้ใบหน้าส่วนน้องซีอ่ะจะเป็นคนแบบหน้ารูปนี้เลย
อืม
ลีลี
ใช่ รูปไข่
รูปไข่
เราก็ต้องปัดแบบ
ใช่ นิดนึงเฉียงเฉียงตรงนี้
โอเค
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้สอนไปแล้วการปัด blush on ให้ถูกกับรูปหน้าเนาะซึ่งใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
blush ชนิดไหนนะคะ มีตัวนี้มาให้นะคะเป็น blush stick NARS The Multiple Special Deco นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยทุกคนนะคะ ก็คือสี
อืม
Orgasm เป็น Limited ด้วยนะ สี Orgasm เนี่ยเขาวิเคราะห์มาแล้วว่าเป็นสีที่ใครทาก็สวยแก
อืม
ตอนทามันเป็นเนื้อครีม แต่ตอนที่เราเกลี่ยมันเป็นเนื้อแป้ง มหัศจรรย์เนี่ยเห็นปะทาทั้งแป้งทั้งรองพื้นลงไปแล้วแต่ไม่เป็นคราบ
อีโอเค
อ๋อ
อุ้ยสีมันแบบน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยสวยมากสวยสุดๆตอนนี้แบบมั่นใจแบบ200 ล้านเปอร์เซ็นต์เวอร์ 200 ล้าน
200 ล้านเลยเหรอ แก
ไม่
เลย
เอาไป
อย่าเพิ่งใจร้อนใจสีเพราะตอนนี้เรายังไม่ครบ
ค่ะ
step กันเลยปากเรายังเบา
อ
อุ้ย
เกิน
ืม
อุ้ยถือว่ามีแรงเดินเลยนั่งอย่างเดียวตอนเนี้ย
พอปากมัน
ปาก
ปาก
ทำไม
ไม่มีแรงไม่มีแรงเดินเออมันไม่มีแรงเกินแก
ไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ค่ะงั้นเราก็จะมาปิด job ของเราวันนี้ด้วยตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็น Kiko Milano Unlimited Double Touch นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นลิปที่แบบสีสดชัด
อืม
ติดทนนาน 12 ชั่วโมง
โอ้โห
12 ชั่วโมงโอเค
ที่สำคัญเนี่ยไม่ติดแมสด้วย มีสีให้เลือกเยอะมาก แต่จะบอกว่าฮิตมากๆ ที่สำคัญเนี่ยเคาน์เตอร์หมด พี่ๆไปหากันได้ยังไงคะ
ก็เพราะว่าไง LazBeauty LazBeauty
LazBeauty LazBeauty เก่งมาก วันนี้แนะนำเป็นนี้ 110 เพราะว่าเราแบบเป็นลุคโทนชมพู
อ่ะโอเค
อ่
เกาหลีไง
ก็ได้
า
สามารถทาทับลิปเดิมได้
อืม
อ๋อ
แล้วก็ทาตัว coat ไปได้เลยแล้วก็ตัว coat สามารถใช้กับลิปอื่นได้ด้วย
อืม พี่ดูมีวิธีนี่ไหมเลือกลิปให้เหมาะกับแต่ละคนไหมเพราะการเห็นว่าคนเราหลายคนเนี่ยเขาแบบพลาดการแบบเลือกแบบสีลิปอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแล้ว
ค่ะ วันนี้เราก็จะมี test ด้วยเอ้
โอ้โ
อุ๊ย
ย
ห LazBeauty นะครับไม่ธรรมดานะครับไซซีต้องสวยเป๊ะกว่านี้นะเราไป test กันดีกว่านะครับใน LazBeauty Lab และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ LazBeauty Lab แล้ว พี่นุ่นครับมีวิธีการที่เราจะเลือกสีลิปให้เหมาะกับตัวเองไหมครับ
มีค่ะ ก็ง่ายสุดเลย เส้นเลือดจ้ะ เราจะเช็ค undertone ของโทนผิวสีตัวเองเนี่ย จากเส้นเลือดบริเวณข้อมือ เพื่อที่จะไม่ให้เพี้ยนนะคะ เราควรดูภายใต้แสงขาวหรือแสงธรรมชาตินะ อย่าเป็นแสงเหลืองนะ เพี้ยนนะคะ
ใช่
ถ้าเส้นเลือดของเรานะคะ เป็นสีม่วง undertone ของสาวๆ คือ cool undertone คนที่มีผิวอมชมพูขาวอมชมพูนั่นเองนะคะ อันนี้คือเลือกสีลิปได้แบบง่ายมากๆเลย เพราะว่าจะเป็นผิวที่เข้ากับลิปสติกได้แบบแทบจะทุกสีเลยนะคะ ส่วนเส้นเลือดที่เป็นสีน้ำเงินเหมือนพี่นุ่นนะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่ระหว่างสีม่วงกับเขียวก็คือนับเป็นน้ำเงินเหมือนกัน
อ
ครับ
undertone ของสาวๆ
ืม
ก็คือ neutral undertone นะคะ ก็จะเป็นสีผิวโทนธรรมชาติ หรือว่าคนชอบเรียกกันว่าผิวขาวอมเหลืองนั่นเองนะคะ สีผิวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของคนเอเชียเลยสีนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็สีลิปสติกก็จะเป็นโทนชมพูเข้ม ชมพูตุ่นแดงอมชมพูนี่คือจะเหมาะมากนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นเส้นเลือดสีเขียว undertone ของสาวๆ ก็คือ warm undertone อย่างที่น้องการแล้วก็น้องไซซีเป็นนะคะ ก็คือเส้นเลือดสีเขียว ก็หมายถึงสาวที่ผิวสองสี ผิวโทนน้ำผึ้งก็คือโทนเนี้ยเนี่ยลิปโทนสีน้ำตาล โทนสีนูดทั้งหลายเนี่ยจะทำให้สาวๆเนี่ยเป็นสายฝ่อในทันทีเลย
เอ้
เฮ้ยก็ต้องให้แล้วไหม
ย
พี่นุ่นงั้นของหนูก็ต้องเป็นโทน
ใช่ จะเป็นโทนนูดแบบนี้
อ่า
นูดน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเบอร์ 120 กับ 126
อุ้ยสีสวยอะอันเนี้ย
จริง อันนี้ก็จะเป็นสีแบบน้ำตาล
โอ้โห
สีนี้สวยมาก
เราต้องเปลี่ยนสายเป็นสายฝ่อแล้วเปล่าเอาดีๆ
จริง
จริงเป็นยังไงบ้างเซซีที่ตอนแรกบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มั่นใจตอนนี้มั่นใจขึ้นหรือยัง
โอ้ยตอนนี้แบบมั่นใจขึ้นเยอะมากคือขอบคุณพี่นุ่นมากจริงๆที่แบบนอกจากจะมาช่วยเรื่องที่เราไม่มั่นใจแล้วอ่ะยังแนะนำข้อดีหรือแบบวิธีที่ถูกต้องในการแต่งหน้าให้กับซีอีกขอบคุณพี่นุ่นมากๆนะคะจะเอาไปใช้แน่นอน
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ผู้หญิงเราเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือความมั่นใจเนาะก็คือผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยต้องสวยและมั่นใจในแบบของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่ยินดีมากๆเลยที่จะมาเจอทางน้องกันแล้วก็น้องไซซีค่ะ
เย้ งั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับคนสำคัญเลยนะครับที่พาให้พวกเรานะครับได้มาเจอกันนะครับนั่นก็คือ LazBEAUTY วันนี้นะครับใครที่ดูพวกเราแล้วนะครับแล้วก็อยากช็อปอะไรเติมความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับกดเข้าไปนะครับในแอป
เย้
Lazada นะครับแล้วก็ไปที่ LazBEAUTY เลยนะครับ
ส่วนทางนี้นะคะถ้าคัดเมื่อไหร่จะวิ่งไปสมัครสมาชิกก่อนเลยเพราะว่าได้สิทธิพิเศษเยอะมากจริง
เยอะมากจริงๆคุ้มสุดคุ้มไปเลยจริงๆใช่แล้วครับทุกคนเพราะอยากให้ทุกคนนะครับสวยครบช็อปล้นช้อยที่ LazBEAUTY ครับ
เย้
เย
อยากจะบอกว่านะครับมาที่เดียวนะครับได้ครบหมดเรื่อง
้
beauty นะครับตอนนี้นะครับกันอยากไปช้อปปิ้งบ้างแล้วครับงั้นวันนี้นะครับพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย เอ้า
จุ๊บ